สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะวันนี้นะคะแบบมาอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินแล้วนะคะของแปลงที่ดินเนื้อที่ 559 ตารางวาหรือ 1 ไร่ 1 งาน 59 ตารางวานะคะแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านใหม่โคกพรมตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ
แปลงนี้เลยใช่ไหมคะว้าวนี่นะครับที่ดินนะครับเนื้อที่นะครับ1ไร่กว่าเลย
ใช่แล้วค่ะพี่นัท ถูกต้องค่ะ1ไร่เกือบ1ไร่ครึ่งนะคะ1ไร่1งาน 59 ตารางวารูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามมากๆเลยนะคะหน้ากว้างด้านหน้าโอ้โหพี่นัทค่ะลมเย็นมาก
ลมเย็นมาก
ด้านหน้ากว้างนะคะประมาณ21 เมตรติดถนนสาธารณประโยชน์หินคลุกนะคะด้านหลังนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะเป็นลูกสี่เหลี่ยมสวยงามเหมือนกันความลึกประมาณ115 เมตรนะคะบวกลบด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเป็นต้นไม้เรียงรายกันนะคะ
ต้นไม้ใหญ่นะครับน้องแหม่มแบบ
ใช่แต่เราก็ต้องยึดแนวเขตตรงนั้นที่ปักเสาไว้แล้ว
โอ้โหพี่นัทรู้สึกว่าเย็นสบายน่าผูกเปเลยค่รับปูเสื่อนอนตรงนี้เลย
ใช <laughs> ปิกนิกเลยนะคะพี่นัทแบบว่า
ปิกนิกเลยนะครับน้องแหม่มครับ
เราเอาเปมาผูกได้นะคะเนี่ยคนเนี่ยค่ะเนี่ยได้ละหนึ่งเปใช่ไหมแล้วก็ตรงนู้นด้วยคือแบบเย็นสบายหรือว่าเราจะมาปูเสื่อนะคะโอ้โหแบบนอนเล่นพักผ่อนนะคะคุณผู้ชมทำเลดีมากๆเลยนะคะเป็นที่ดินเงินผ่อนสุดพิเศษนะคะที่อยากจะส่งต่อให้กับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาอยู่พอดีนะคะนี่ค่ะจะเป็นที่นานะคะ2แปลงนะคะมีแปลงด้านหน้าด้านนู้นนะคะคุณผู้ชมแล้วก็แปลงด้านหลังก็คือเหมือนเป็น2บิ้งก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะน้องแหม่ม ใช่ครับ
มีโฉนดคุดแดงนส4จพร้อมโอนเงื่อนไขการผ่อนชำระค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะจ่ายเงินครั้งแรกเลยเป็นเงินจอง 2,000 บาทนะคะหลังจากนั้นนะคะในระยะเวลาสั้นๆนะคะเราก็จะนัดทำสัญญาได้เลยนะคะจ่ายอีก 6,500 บาทรวมจ่ายทั้งหมด 8,500 บาทหลังจากนั้นเมื่อคุณผู้ชมชำระที่ 8,500 บาทในการทำสัญญาตกลงกันแล้วนะคะว่าเราจะผ่อนชำระนะคะ อีก 50 งวดงวดละ 6,500 จนสิ้นสุดราคาที่เราตกลงซื้อขายกันนะคะเพราะว่าแปลงนี้ราคาขายถูกมากๆเลยเราก็จะไปผ่อนชำระงวดสุดท้ายอีก 1,900 บาทหากคุณผู้ชมนะคะผ่อนชำระครบเสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถโอนเป็นชื่อของตัวเองได้เลยค่าโอนภาษีนะคะโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้จะเป็นเจ้าของ ออกให้แต่ว่าถ้าหลังจากนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงต้องอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะจะเป็นที่สวยเงินผ่อนราคาถูกผ่อนตรงกับเจ้าของนะคะปลอดดอกเบี้ยนะคะชำระต่องวดไม่ถึง 10,000 บาทต่อเดือนนะคะเป็นที่ดินการเกษตรนะคะเป็นที่นาดินดีทำเลสวยนะคะอยู่ใกล้ชุมชนนะคะอยู่ใกล้หมู่บ้านโคกพรมนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้แหม่มก็ลงมาที่แปลงที่ดินแล้ว แล้วก็ตรงนี้ค่ะพี่นัทแหม่มชอบมาก เป็นต้นมะขามใช่แล้ว
ใช่ครับเป็นต้นมะขามนะครับต้นใหญ่เลยต้องบอกท่านผู้ชมนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับกว้างนะครับประมาณ20กว่าเมตรเลยนะครับน้องแมม
ใช่ค่ะ ใช่ประมาณ 21 เมตรพี่นัทค่ะ ให้คุณผู้ชมได้เห็น ต้นไม้ปลิวไสว
สายลมนะครับของท้องทุ่งนานะครับต้องบอกท่านผู้ชมก่อนตรงนี้เราอยู่บ้านใหม่โคกพรมนะครับตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใกล้ตัวโนนไทยค่ะ
เราเดินทางมาจากตัวอำเภอโนนไทยนะครับใกล้นิดเดียวเองนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับถนนสุรนารายณ์ด้วยแล้วก็ซึ่งถนนเส้นนี้นะครับถนนหน้าแปลงที่ดินเนี่ยสามารถที่จะไปตัวอำเภอโนนไทยได้ด้วยนะครับก็เท่ากับว่าเข้าออกได้นะครับ2เส้นทางเลย
ใกล้มากๆใช่ค่ะ หลายเส้นทางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยๆประมาณ2เส้นทางนะคะคุณผู้ชม ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นเนินแบบนี้ ส่วนด้านนู้นนะคะที่เป็นต้นตาล แปลงนั้นจะเป็นมีเจ้าของแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชมด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ได้ค่ะ พี่นัทชอบหลังแปลงเนี่ย <laughs> มันเย็นมากเลยค่ะน้องแบม
<laughs> รอเย็นจริงๆค่ะ แบบรู้สึกสบายใจ
ไปค่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับไปชมถนนสาธารณประโยชน์หน้าแปลงที่ดินกันไปค่ะ
ด้านหน้าใช่พี่นะคะถึงแม้ว่าเราจะชอบนะคะ แต่เราก็จะต้องทำงานนะคะ <laughs> อยาก
<laughs> อยากจะหลับตรงนี้เลย
จะพักผ่อนตรงนี้จริงๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า
โอ้โหสบายมากเลยครับท่านผู้ชมครับอากาศดีจริงๆอากาศดีจริงๆแล้วก็ที่สำคัญที่น้องแหม่มแจ้งนะครับที่ดินแปลงนี้
เนี่ยคุณ ผู้ชมดูแบบลมใช่ อากาศดี
สามารถผ่อนตรงกับเจ้าของเลยนะครับแล้วก็จ่ายงวดแรกเนี่ยเราเข้ามาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินได้เลยด้วยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ ค่ะ ใช่ มาใช้ประโยชน์ได้ทันทีเมื่อทำสัญญา ครั้งแรกที่เราจ่ายเงิน
ว้าวๆกันเลย
8,500 บาทใช่จ่าย 8,500 เสมือนมาเป็นเจ้าของเลยนะคะแต่เมื่อคุณผู้ชมผ่อนชำระครบแล้วเราก็โอนเป็นเจ้าของ 100% ได้เลยแต่ระหว่างนี้คุณผู้ชมสามารถมาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินมาปลูกบ้านสวนติดโซลาร์เซลล์นะคะปลูกต้นไม้เลี้ยงปลานะคะขุดบ่อหรือว่าจะเป็นแบบ ปลูกผลไม้ทานเองและขายก็ได้นะคะสร้างรายได้อีกต่างหากนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ครับแต่นี่พี่นัทแจ้งทางท่านผู้ชมโดยรวดเร็วได้เลยใช่ไหมครับน้องแหม่มว่าแปลงนี้นะครับหากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเห็นคลิปนี้นะครับแล้วนะครับด่วนๆเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเหลือแปลงเดียวแล้วนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับราคาถูกผ่อนกับเจ้าของนะครับหากท่านผู้ชมนะครับเห็นคลิปนี้นะครับเดี๋ยวน้องแหม่มลงให้ดูเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่
แล้วเห็นที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็ต้องการที่ดินแปลงนี้ครับแบบด่วนๆนะครับก็โทรสอบถามเรามาได้นะครับที่เบอร์ 0638412188 เลยนะครับ
ใช่ค่ะพี่นัทขานู่นนะคะเขาจะมีเพื่อนบ้าน ขับขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงมาแล้วก็รถสวนกันได้เพราะว่าเราจอดรถไว้ตรงนั้นถนนเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยเป็นถนนสาธารณประโยชน์หินคลุกนะคะเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้ากันดีกว่านะคะเพราะว่าคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะเห็นถนนด้านหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะพร้อมแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ไปเลยครับ
ไปเลยค่ะพี่นัท
อย่างที่แจ้งท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้นะครับหากท่านผู้ชมนะครับสนใจนะครับแล้วก็เห็นคลิปนี้นะครับก็โทรสอบถามแบบด่วนๆนะครับสำหรับที่ดินเงินผ่อนนะครับ
ค่ะ
เนื้อที่นะครับไร่กว่านะครับตั้งอยู่ใกล้ ชุมชนบ้านใหม่โคกพรมนะครับใกล้ถนนสุรนารายณ์นะครับแล้วก็ใกล้ตัวอำเภอโนนไทยนะครับก็ด่วนๆเข้ามากันได้เลยนะครับที่เบอร์ 0638412188 เลยนะครับ
ใช่ค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นลักษณะของที่นานะคะเป็นที่นาการเกษตรนะคะปัจจุบันนี้ไม่ได้ปลูกข้าวทำนานะคะก็คือพร้อมส่งต่อให้กับคุณเจ้าของท่านใหม่มาใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะคุณผู้ชมที่ดินแปลงนี้รูปแปลงสวยงามมากๆนะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะอย่างที่แบบแจ้งไปก่อนหน้านี้ก็คือหน้ากว้างประมาณ21เมตรบวกลบความลึกประมาณ115เมตรบวกลบพี่นัทถ่ายรูปตรงกลางให้แบบหน่อยค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ อากาศดีมากๆเลยนะคะลมเย็นสบายนะคะ
เย็นมากๆเลยนะครับน้องแหม่มครับโอ่้แล้วก็
ใช ลมเย็นแล้วก็แบบลมแรง
วันนี้นะครับ แบบว่าพื้นที่เนี่ยเขียวขจีนะครับดูแล้วสบายตามากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องดินเขาก็ดีด้วยนะคะพี่นัทค่ะเป็นดินที่สามารถเพาะปลูกการเกษตรได้อย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า ตอนนี้หญ้าก็งามเหมือนกัน
งามเลย
<laughs> หญ้าก็งามเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเรามาดูแลเพิ่มมากกว่านี้เราก็จะได้ผลผลิตที่ดีกว่านี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับ
ใช่ครับเนี่ยท่านผู้ชมครับ
การปลูกต้นไม้อื่นๆค่ะ
หลักหมุดเนี่ยชัดเจนเลยนะครับน้องแหม่มมองตรงนี้เห็นเลยนะครับที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่เนี่ยคือด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับที่ติดถนนสามประโยชน์นะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
ต้องแจ้งท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าถนนเส้นนี้ยังเป็นหินคลุกอยู่ใช่ไหมครับน้องแหม่ม
เป็นสาธารณประโยชน์หินคลุกอย่างดีนะคะอนาคตอาจจะมีการพัฒนาเป็นถนนคอนกรีตก็ได้เพราะว่าตรงด้านหน้าแปลงที่ดินที่เราขายนะคะคุณผู้ชมเป็นสาธารณประโยชน์อยู่แล้วตรงนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทยืนอยู่ในส่วนของคันนาที่แบ่งระหว่างแปลงด้านในนะคะแปลงด้านหลังนะคะกับแปลงด้านหน้าแปลงที่ดินที่เราขายเนี่ยเขาจะมี2บิ้งนานะคะคุณผู้ชมหรือ2แปลงนั่นเองนะคะเนื้อที่559ตารางวาหรือ1ไร่1งาน59ตารางวานะคะเป็นที่ดินเงินผ่อนนะคะคุณผู้ชมถามว่าผ่อนอย่างไรนะคะผ่อนกับธนาคารหรือเปล่าหรือว่าผ่อนตรงกับเจ้าของแปลงนี้พิเศษมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสามารถผ่อนตรงกับเจ้าของได้เลยโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยนะคะ
ว้าว
เป็นราคาที่เราขายในราคาพิเศษแล้วก็เป็นเงินผ่อนด้วยค่ะพี่นัท
ใช่ครับผม
คุ้มมากเลย
ราคาแบบนี้นะครับเหลือแปลงเดียวแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับหากถ้าเจอคลิปนี้ก็โทรสอบถามกันมาได้เลยนะครับผ่อนตรงกับเจ้าของนะครับราคาถูกด้วยแล้วก็ติดถนนสาธารณประโยชน์นี่ครับหน้ากว้างๆแบบนี้นะครับผมน้องแมม
ค่ะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วตรงนี้ก็คือแบบหน้ากว้างมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนั้นนะคะพี่นายคะแบบอยู่ตรงกลางนี่แบบมีความรู้สึกว่าที่ดินกว้างมากเลยเนาะแม้ว่าไหมคะกว้างมากๆนี่คือแบบอยู่ในส่วนของตรงกลางแปลงที่ดินเลยนะคะคุณผู้ชมที่ดินแปลงนี้ก็คือรูปแปลงแบบสวยงามคือเขารังวัดแบบแบ่งเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ
ใช่ค่ะน้องแมม
พอดีช่างภาพอยากจะเก็บภาพ
ช่างภาพถ่ายรูปก่อนนะคะ
นางแบบจำเป็น <laughs> นางแบบจำเป็นนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเคยมีประสบการณ์นะคะคุณผู้ชมเราเคยแบบประมาณว่าเดี๋ยวเราค่อยถ่ายรูปทีหลังก็แล้วกันฝนตกพอดีเลยนะคะก็ไม่ได้เก็บภาพนะคะคุณผู้ชมคะฉะนั้นในคลิปของแหม่มกับพี่นัทก็อาจจะมีการถ่ายรูปนะคะเป็นภาพนิ่งใช่เพราะว่าเราจะเอาไปใช้เป็นหน้าปกนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นรูปแปลงที่ดินว่าอ๋อนี่แหม่มพาคุณผู้ชมมาดูที่แปลงนี้ใช่ไหมนะคะตอนนี้แหม่มขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์หินคุกพี่นัทตรงนี้ก็เย็นนะ
<laughs> ในคลิปด้วยนะครับผม เย็นนะครับน้องแหม่มครับ
ใช่เย็นเหมือนกันเลยนะความรู้สึกแบบเย็นสบายมากๆคือแบบถึงแม้ว่าต้นไม้หมายถึงว่าข้างหลังเนี่ยลมจะแรงกว่าแต่ตรงเนี้ยลมจะมาแบบเรื่อยๆ
ฟูเรื่อยๆนะครับ
ใช่อารมณ์จะเป็นแบบลมแบบเรื่อยๆแล้วก็เย็นเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนั้นเป็นพัดลมเบอร์5
อันนี้ก็เบอร์ 2
เบอร์เขามีกี่เบอร์นะโทรศัพท์พัดลมเขามีกี่เบอร์ไม่แน่ใจแต่ว่านี่เป็นพัดลมเบอร์2นะคะเป็นพัดลมเบอร์2
ใช่ครับ เราบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับตอนนี้เรายืนอยู่หน้าแปลงที่ดินนะครับ
ใช่ <laughs> ค่ะ
ที่ติดกับถนนสาธารณประโยชน์นะครับเส้นนี้เลยนะครับ
ใช่
ที่แจ้งท่านผู้ชมทางต้นคลิปนะครับว่าถ้าตรงไปด้านหลังน้องแหม่มเนี่ยจะไปออกตรงแยกไฟแดงโนนไทยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือถนนโนนไทยขามสแกแสงนั่นเองนะครับผม
อ๋อด้านนู้นก็ออกได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ไปได้ส่วนด้านนี้นะครับที่เราเข้ามานะครับจากบ้านใหม่โคกพรมนะครับตรงนี้ก็ห่างคอนกรีตประมาณเท่าไหร่นะคะน้องแหม่ม
ค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะประมาณโลนิดๆเท่านั้นเอง
โอ้ก็ใกล้มากเลยนะครับน้องแหม่มครับ
ใช่แล้ว นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมมาดูที่ดินแปลงนี้ตามพิกัดคุณผู้ชมสังเกตต้นไม้ที่สวยมากๆเลยเขาจะอยู่แบบเด่นเป็นสง่าตรงนี้ต้นใหญ่มากนะคะ
ต้นนี้เลยใช่ไหมครับ อยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะครับน้องแหม่มครับ
ใช่เป็นต้นไม้ที่สวยเหมือนต้นไม้ประดับนะคะแต่ว่าน่าจะอยู่มานานแล้วเดี๋ยวแม่พาคุณผู้ชมมาชมด้านขวามือแปลงที่ดินกันนะคะ
ได้ค่ะ
จะเป็นแนวเขตนะคะที่เจ้าของปักไว้เรียบร้อยให้คุณผู้ชม สามารถที่จะ ดูได้นะคะว่าแปลงที่ดินเนี่ยอยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้อภินัทไปทางซ้ายมือตรงโน้นหรือเปล่า
ได้ค่ะ น้องแหม่มจะวัดความกว้างให้ทางท่านผู้ชมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แบบอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นว่าหน้ากว้างเนี่ยประมาณไหนนะตอนนี้แบบอยู่ด้านขวานะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยว นี่นะครับพี่นัทจะมายืนอยู่ตรงหมุดด้านนี้นะครับคือด้านซ้ายมือนะครับของแปลงที่ดินนะครับแล้วก็หันกล้องไปทางน้องแหม่มนะครับตรงนู้นนะครับโหกว้างมากๆเลยค่ะน้องแหม่ม
ส่วนพี่นัทเดี๋ยวให้ไปอยู่ด้านซ้าย ใช่แล้วค่ะอันนี้คือหน้ากว้างประมาณ21เมตรนะคะคุณผู้ชมเท่ากับอาคารพาณิชย์ประมาณ5คูหา 4 5 20 ใช่ค่ะเพราะว่าอาคารพาณิชย์โดยประมาณก็4เมตร4
โอ้โห ห้าคูหาเลยใช่ไหมคะ
5 20อาคารพาณิชย์ประมาณ5คูหาติดกันเลยนะคะอยู่ที่ประมาณ21เมตรแล้วก็ความลึกประมาณ115เมตรหากคุณผู้ชมนะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะอยากจะเป็นเจ้าของแล้วก็มีวิวเพื่อนบ้านแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมชมวิวเพื่อนบ้านไปด้วยว่าเขาทำอะไรแถวนี้แถวนี้เขาก็จะมีเป็นปลูกข้าวทำนาปลูกมะขามเทศหวานเพชรโนนไทยนะคะคุณผู้ชมขุดบ่อนะคะทำการเกษตรนะคะมีเพื่อนบ้านของเราที่ทำเหมือนคล้ายๆบ้านสวนนะคะคุณผู้ชม สนใจที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นเงินผ่อนด้วยนะคะ เป็นผ่อนตรงนะคะ ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนเลย แต่เรามาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินได้ทันทีเลยเมื่อทำสัญญาแล้ว โทรหาแหม่มนะคะที่เบอร์ 063 8412188 add LINE ID 0638412188 ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและน้องแหม่มนะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ